นู่นไงกำลังวิ่งมาเลย
I am Trace, the Trace that precedes you.
No dropship to help you this time, Captain.
แบบไม่มีใครมาช่วยแกตอนนี้หรอกกัปตัน นะครับโอ้บ้าบ้าบ้าอู้ยอู้ โอ้ยเกือบแล้ว
Stop! Leave me alone!
Captain?
Stop her!
We'll take care of her, sir.
โอ้โหแบบ part นี้แบบ
Going to feel some
เดี๋ยวผมว่าน่าจะใช้ อ่ะอันนี้แหละ แจมครับผมแต่ขอบฟ้าอีกแล้วนะครับ ใช้หมดเลยใช้หมดเลย อ๋อยังไม่หมดยังไม่หมด โอเวอร์โหลดชิบ โอ้ย มันอยู่ตรงโน้นน่ะ โอเคหุ่นยนต์หมดแล้ว โอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอโอ้โห โอ้ยโอ้ my god เยอะมากโอ้ยเยอะมากบอกเลย โอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
More on the pressure. By the numbers.
โอ้ชึบเดี๋ยวถ้าเกิด cooldown เรียบร้อยผมจะได้ใช้ไอไวรัสได้ไงครับผม โอเคครับ อ่ะหุ่นก็หมดไปแล้วนะ ก็เหลือแต่คนเนี่ยแหละครับผม ชึบ ดูดครับผม ฮะยังไม่หมดโอ้ย เดี๋ยวอ่ะ logic bomb ใช้ที่ใคร อ่ะเนี่ยกัน โอ้ยกระเด็น อุ้ยเลือดจะหมด ชึบชึบ ชึบชึบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชึบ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  ชึบหลบลงลิฟต์โอ้หลบโอ้ยอ้ายหลบไปนะ ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบ โอ้ย นานแน่บอกเลย part เนี้ยนานมาทุก part นะครับผม <laughs> เกมนี้มันนานทุก part เลยนะครับ โอเคถึงไม่ค่อยมีคนมาดูผมก็ อยากจะตั้งใจทำนะเพราะ มันสนุกนะสนุกดีในการ cast เกมนะผมว่า โอเคครับรอแป๊บหนึ่งโอเคประตูเปิดแล้วครับผม Game over Trace โอ้
Game over, Trace.
อะ เฮ้ย โอ้ เฮ้ยโดนขโมยไปเหรอ
It's too late. He's become one of them.
I'm still gonna search his mind. You never know.
โอเคฮะ เทสอันนี้ไปแล้วแต่ว่าเรา เหมือนเราโดนแย่งอะไรอะโดนชิงขโมยไปก่อนนะครับ เนี่ยความจำของเทสอะไอพวกนั้นมาขโมยไปก่อนอะ เรามาสายแล้วผมเราต้องแบบ ต้องรีบหน่อยละ โอเคครับ ค่อยๆไต่ไปนะครับเนี่ย อ่ะ โอ้ แต่ว่ามันก็ยังมีบางส่วนนะครับเราก็ต้อง ขโมยไปก่อนครับผม
Did you get the codes?
Just scraps and emotions. But I have a fragment of another riddle. Another mnemonic, perhaps.
His memory has become melded with those leapers.
What are you saying?
I'm saying you're going to have to sift through those two mutants' minds for the missing parts of that riddle. It's our last chance to gain access to the conception key.
เหมือนแบบอะไรมันมีความจำบางส่วนนะครับ ที่เราใช้ในการเปิดโค้ดของศูนย์กลางสักอย่างมันยังอยู่ที่พวกนั้นนะครับ เราต้องไปเอานะครับผม เนี่ย freeze ชิ้นส่วนครับเนี่ย
They've given me the slip.
ชิ้นส่วน trace memory มันยังมีชิ้นส่วนอยู่บ้างนะครับ เราต้องกลับไปเอามาให้ครบครับ นี่ครับผม วิ่งไปเมื่อกี้เนี่ยครับผม ทางไหนทางไหน นี่ไง โอ้โห วาร์ปได้ซะด้วยนะ 2 ตัวด้วย ต้องใช้ดอชกับไอ้นั่นฮะ ลบก่อน โอเค ดอช ชึบ แล้วก็ เซนเซนฟิลลี่ โอเคครับผม ชึบ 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 เดี๋ยวเราต้องแบบ ไปเรื่อยๆครับผม โอ้โอ้ ชึบ ชึบ โอ้อะหลบก่อน เลือด ขอเลือด เลือดหน่อย โอ้โอ้โอ้โห หลบก่อน หลบก่อน โอ้ หลบ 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 โอ้โห เยอะมาก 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 บอกเลย เยอะมาก โอ้ย โอ้ยจะผ่านไหมเนี่ย จะผ่านไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ย เลือดจะไม่เหลือแล้ว อื้อหือ ต้องคูลดาวน์อ่ะ แล้วแบบมอนเยอะมาก โอ้ย ชึบชึบแล้วดอสดอสปั๊บปั๊บโอเค หนีมาก่อนนะผม ดอสเนี่ยดอสมาแล้ว ไหนไหนไหนนี่ไงตัวแดง นี่ไงเธอเนตได้แล้ว โอ้ยกดผิดโอ้ย เหนื่อยเลยคราวนี้ โอ้ยต้องรอคูลดาวใหม่เนี่ย โอ้โห เยอะมากอย่าไม่เอา หลบหลบแหน่มันแบบอะไรพอเราสู้อยู่แล้วมันชอบวาร์ปข้างหลังเราอะ เนี่ยดอสใช้ได้แล้ว ไหนตัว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 โน้นเหรอนี่ผมว่าตัวนี้จำได้ ผิดตัวผิดตัว ชืบชืบต้องคูดาวคูดาว เดี๋ยวคูดาว ชืบชืบ โอ้หลบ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 ก่อน ชืบ โอ้ยเลือดจะไม่เหลือแล้วอ่ะ โอ้ยเลือดเลือดเลือดต้องแบบระวังให้ดีแล้วเนี่ย โอ้โหเลือดขอหน่อยขอหน่อย ชืบชืบโอเคดอสขอคูดาวสักโอ้ย ขอคูดาวอีกทีสองทีนา ใครตักเฟซมาตอนนี้เนี่ย โอ้ยโอ้ย โจ ใจเย็นอ้อยอย่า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  โหยอ้อยอย่าอย่า โหย หลบก่อนก็ได้วะ โอเค ต้องเอาดีๆแล้วคราวนี้ โอ้มันนานมากเตะชึบ ปล่อย โอเคนี่ไงได้แล้วคนนึง โอ้ยเหลือตัวนึงอ่ะ โถยโถยโถย โอ้ยเลือด โอ้ยเลือดอุ้ยจะไม่เหลือแล้ว หลบหลบร้อยมันมาก่อน ชึบโอ้ยหลบหลบหลบคูดาวคูดาว ชึบ ชึบ หลบชึบ โอ้ย โอ้ยมึงลมนี่นาดอสโอเคเสร็จ แน่นอนคราวนี้ นี่ไง เรียบร้อย ต้องห้ามพลาดนะครับตอนนี้ เป๊ะโอเค โอ้โห ชึบ โอเค โอเคครับเราขโมยไม่ได้เรียบร้อยแล้วครับผม เจอระเบิดกินระเบิดหน่อยนะครับผม I can
Okay,
โอเคครับ
I can piece Trace mnemonic back together.
เราเอาชิ้น ส่วนความทรงจำเทรสกลับมาได้แล้วครับผม
Great going, sis. Now pass through the main security gate and enter the conception cube.
Get to Central Security Post ไม่สู้แล้วนะ ไม่สู้แล้วนะ เหนื่อยแล้วนะ ทางไหนว่า ทางนี้เราก็ไปมาแล้วนี่นา มีอะไรล่ะครับเนี่ย ทางนี้เราก็มาแล้วนี่นะ เดี๋ยวผมขอหาทางแป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนจะงงๆอยู่นะ
Become a participant in the latest challenge from the imagination of Charles Cartier-Wells. For an entire week, exchange your memories with your neighbors and win the best of gifts. Mutual trust.
แล้วก็มาใส่อันนี้เหรอ อันนี้มันไอ้นี่เนี่ย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมหาก่อน โอเค ผมว่าน่าจะมาทางนี้แหละ
Nemopolis is not a palace for the privileged. Nemopolis is the vision of Charles Cartier-Wells, a first bold step towards a peaceful, prosperous society
โอเคครับ ทางนี้ แน่นอน
Why does it hurt to see this crackpot in such bad shape?
โอ้ ต้องวิ่ง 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 นู่น ทางนู้นมา เนี่ย security room ครับผม เอากดผิด อ่ะ อ้าว ขอโทษ ทางนี้ไงครับผม โอเค Remember นะฮะ Central Security Post อ่ะ กด
Memorize is the future of humanity.
ความจำคืออนาคตของมนุษย์
How humble.
นะครับ
May memorize error fall as mankind holds its head up high, and evolution's end looks down upon all that has gone before.
C
Only then
อะไรวะ
will the secret be unmasked.
อันแรก error memorize error for
May memorize error fall as mankind holds its head up high, and evolution's end looks down upon all that has gone before.
head up high
Only then will the secret be unmasked.
memorize error memorize เลข3ปะ error มันหมายความว่าไงอ่ะมันแปลว่า ผิดพลาดบกพร่อง ลองดูแล้วกันเพราะว่ามันอะไรอ่ะมันเลข3มันเดียวแล้วอ่ะ อันที่2 humanity ใช่ไหม error for
May memorize error fall
head
as mankind holds its head up high,
น่าจะเป็นหัวนะอุ้ยไม่ใช่
and evolution's end looks down upon all that has gone before.
and look down before
Only then will the secret be unmasked.
evolution 8น่าจะ แบบอันสุดท้ายปะวะ เอาเฮ้ยได้จริงด้วยเว้ยเฮ้ย ผมเดามั่วเนี่ยจริงๆ โอเคครับเปิดแล้ว ทางนี้หรือเปล่าเนี่ยมี Remember ตรงนี้ อ๋อขึ้นไปข้างบนครับผม อ่ะกด
The wife listens to her husband,
เดี๋ยวภรรยาเดี๋ยว
but abandons her child. The husband admires his wife, but cannot listen to her anymore.
support
The child loves her protecting father as she does her deserting mother.
แป๊บนึง นะ เดี๋ยวผมขอเอา
Nice family portrait.
ดูก่อนขอแม่ก่อน ฟังสามีเธอแล้วก็ละทิ้งเด็ก
Wife listens to her husband, but abandons her child.
โอเค
The husband admires his wife, but cannot listen to her anymore.
เราเอาทีละคนก่อนนะครับผม
The child loves her protecting father as she does her deserting mother.
โอเคนะภรรยาอะไรอะภรรยารับฟังสามีแล้วก็ละทิ้งเด็กนะฮะ abandon นะฮะ โอเคเราต้องปรับให้ตรงอ๋อเดี๋ยวนั่นไงเมื่อกี้ก็ตรงแล้วนี่หว่า ภรรยาฟังสามีแล้วก็ละทิ้งเด็ก
The wife listens to her husband, but abandons her child.
Cannot.
The husband admires his wife, but cannot listen to her anymore. The child loves her protecting father as she does her deserting mother.
สามีไม่ฟังเด็ก Admire เหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง
The wife listens to her husband, but abandons her child. The husband admires his wife, but cannot listen to her anymore.
His wife.
The child loves her protecting father as she does her deserting mother.
Does the sharing matter? เดี๋ยว ขอดูพ่ออีกทีแป๊บนึง
The wife listens to her husband, but abandons her child. The husband admires his wife, but cannot listen to her anymore.
ไม่ฟังเธอ เลย เอมายน่าจะตรง
The child loves her protecting father as she does her deserting mother.
เอมายตรงข้าม กับ listen สามีอะไรเอมายภรรยาครับผม แต่ว่าไม่ฟังเธอเลย เด็กน่าจะไม่ฟังแม่เหมือนกันหรือเปล่าวะ เมื่อกี้เท่าที่ดูนะ แต่ว่าเด็กรักพ่อครับผม อ๋อ เด็กรักทั้งคู่นี่ว่า
Conception cube seals broken via exterior manual override. Contingency protocols activated.
Open sesame. Charles' final bastion is cracked wide open.
โอเคครับเราเปิดคิวบอะไรได้สักอย่างแล้วครับผม
Go!
Ember the Asset เนี่ย Concept Cube Conception Cube นะครับ โอเคฮะ โห มันยังไม่จบแน่ๆเลยมีหุ่นอยู่ตรงนั้นอะนี่ไงยังไม่จบจริงๆด้วย โอ้โห Reaper มาด้วย หลบก่อนหลบก่อน โอเค Reaper โดนระเบิดไปเรียบร้อยแล้วครับผม ชึบ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 นั่นไงนั่นไงรีบดูดรีบดูดเลย โอเค โอเคครับ ชึบ ต้องรีบอัดนะครับต้องรีบจบเร็วโอ้หลบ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 โอ้ย หลบไม่ทันอะ หลบก่อนครับผม โอเค โอ้โหหลบไม่ทันอีกแล้ว ขอเลือดก่อนแป๊บหนึ่งนะ จ๊ะ อู้หลบหลบหลบ โอ้ยังไม่หมดอีก เนี่ย โลจิกบอม อันเนี้ยใส่ตัวหัวหน้าเลย ชึบ โอ้โหต้องตัวเล็กให้หมดซะด้วย เดี๋ยวเซนฟิลลี่แล้วกันเนาะจะได้เร็วๆโอเค โอเคชึบโอ้หลบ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 ก่อน ชึบ หลบหลบหลบโอเค ต้อง โอเคขอยหมดแล้วเหอะขอยหมดแล้วนะ โอเคครับน่าจะไม่มีแล้วครับผม โอเคพ่อฉันกำลังจะกลับไปบ้านแล้วนะครับ
Daddy, guess who's coming home?
ผมว่าพ่อนางเอกน่าจะอยู่ในนั้นนะ โอเคครับ part นี้จบแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับโอเคครับบ๊ายบายครับผม หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับกดด้านล่างนี้เลยอ้อแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปเพื่อนๆดูด้วยล่ะขอบคุณนะครับบ๊ายบาย